สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เรามาเรียนสัปดาห์วันแม่กัน วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ แล้ววันนี้คุณครูไก่มีกิจกรรมสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะมาให้เด็กๆได้ทำให้แม่กันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ กระดาษรูปดอกไม้และมือที่คุณครูแจกให้ไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมี สีสีเทียนค่ะ แล้วก็จะมี การ์ดนะคะ คุณครูแจกไปให้แล้ว แล้วก็จะมีกาวค่ะ เด็กๆมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆก็ต้องระบายสีดอกไม้ก่อนค่ะ ระบายสีดอกไม้ ระบายสีมือให้ครบ เมื่อระบายครบเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คุณแม่ช่วยตัดให้ค่ะ เราก็จะตัดดอกไม้เป็น ทีละดอกจนครบนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาการ์ดนี่มาค่ะ เอาการ์ดนะคะ วาง แล้วเราก็จะมาติด กันนะคะ อ่า เราก็เอา กระถาง กระถางดอกไม้ติดนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ อ่า เด็กๆ เอากาวติดแล้วก็ติดกระถาง แล้วก็ติด มือ มือนะคะ ติดมือลงไป อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ มือเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะติด ดอกไม้ค่ะ ติดดอกไม้ ตามนิ้วนะคะ ติดตามนิ้วเลยนะคะ ติดไปเลยค่ะ ติดให้ครบทุกนิ้ว อ่า ติดเลยนะคะ ติดให้ครบทุกนิ้วเลยค่ะ อ่า อ่า มาครบแล้ว อ้าว เราก็จะได้การ์ดเป็นมือน้อยๆ สวยไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามมากเลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ เราต้องมอบการ์ดวันแม่ให้กับคุณแม่ด้วย แล้วก็กราบคุณแม่ด้วย แล้วก็บอกรักคุณแม่ด้วยค่ะ วัน วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย